กีฬายอดเยี่ยมประเภทภูมิเซ่ ประเภทหญิงได้แก่น้อง ดาน่าจัสซิมจากทีมเจ้าพระยาเทควันโดสคูล และต่อไปนะคะจะเป็นในรุ่นของอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี ประเภทชาย ได้แก่น้อง มักอากางองตา
แต่น้ำพริกมันละแต่งนะ คู่แล้วก็มีสองสนาม
จากทีมเจจูเทควันโดไทยแล
ฝั่งนู้น
นด์
แต่นี่อีกสองคู่เนี่ยถ้าจะไปดูก็ไปดูฝั่งนู้นแต่ถ้าไม่ไปก็สามคู่ตรงนี้เป็นอะคาเดมี่
และประเภทหญิงนะคะได้แก่น้อง
ไป
เลริเทียรักพวกจากทีมอีเกล ที เอฟ เอฟ หัสดิน รุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ประเภทชายได้แก่น้อง พักวดิน วรชยุทธ ตกพันจากทีมเจจูเทควันโดไทยแลนด์ ถ้าหากว่าทางพิธีกรได้อ่านชื่อน้องผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ และประเภทหญิงรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีได้แก่น้องกัลยาณีเขตสินมูลจากทีม เอส ที ซี Academy และรางวัลต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมนะคะซึ่งรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมนะคะ ทาง Academy จะได้รับเสื้อนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยพร้อมกับลายเซ็นโค้ชแม็กรุ่น Limited Edition เลยนะคะ ใช่ค่ะจะเป็นรุ่นภูเซ่นะคะ อ๋อจะเป็นโค้ชลีนาดอนนะคะ เอาละค่ะโดยที่เราจะประกาศตั้งแต่รองชนะเลิศอันดับสามเป็นต้นไปนะคะ ถ้วยรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมประเภทภูมิเซ่รองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ เอส ที ซี Academy ขอเชิญตัวแทนนะคะในการรับ ถ้วยรางวัลรวมในครั้งนี้ด้วย และถ้วยรางวัล ชนะเลิศคะแนนรวมรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่